มี3แผ่นป้ายครับเลือกครับ ว่าเราแผ่นป้ายไหนเปิดมาเป็นพี่ฐาน
มีชื่อป้ายรอ1รอ2รอ3
พี่
โอ้รอ1รอ2รอ3
ไปตายไป
เอาไม่รอ
พี่ฐานพี่ลายแล้วก็น้อง48ครับ เอารอ1รอ2เยี่ย3ครับ
ใครเรียก
โอเคน้องคนไหนเลือกดีเอาคนที่เป็นโผเมื่อกี้กันใครวะ น้องโสเลือก ตรงกลางเขาชื่อพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยครับ ไอ้อย่าพัด ลุ้นครับใครโดนครับ
เตียน
อะไรอ่ะ
เปิดเปิด
เอายังเอายัง
เอายัง
1 2 3
พี่ลาย
จบ เอามาเดี๋ยวโกงทำนี่เลยพี่โดน โอ้โห น้องสัตว์วิดีโออยู่
ใครทำบ้าง
วิดีโอ ตื่นมามวนตั้งแต่ตี 2ให้กูชม
จะไม่เกี่ยวไปลง แค่นี้พอแค่นี้พอ